สวัสดีค่ะ วันนี้จะคุยน้ำมันหอมระเหยตัวนี้ Zendocrine มันเป็นน้ำหอมมันหอมระเหยสำหรับดีท็อกเน้นเลยสำหรับคนที่ต้องการดีท็อกตับและไต เน้นอีกทีสำหรับคนที่กินยาเยอะ แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงกินอาหารที่มันมีไขมันสูงด้วย เพราะว่ามันจะไปพอกตับนะคะ สารประกอบที่อยู่ในนี้ มันมีน้ำมันหอมระเหยจาก tangerine หรือส้ม น้ำมันหอมระเหยจาก Rosemary จาก Geranium จาก juniper berry แล้ว cilantro ก็คือผักชี ตัว cilantro กับตัว Geranium เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการล้างตับ ส่วน juniper berry จะมีฤทธิ์ในการล้างไต ส่วน Rosemary จะมีประสิทธิภาพในการป้องกัน Thyroid แล้วก็ปรับฮอร์โมนที่มาจากต่อม Thyroid นะ แล้วก็ตัว tangerine หรือว่าเปลือกส้มเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกการ cleansing เครื่องในทั้งหมดของเรา แล้วก็เป็นการเสริมภูมิด้วย แล้วก็ตัว Rosemary เนี่ยก็จะเป็นการเสริมภูมิแล้วก็ antioxidant ด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะช่วยกันในเรื่องของการล้างเครื่องในของเรา ตับ ไตลำไส้นะคะ มันก็จะช่วยล้างเอ่อ tangerine ก็จะช่วยล้างกระเพาะด้วยนะคะ เพราะมันจะช่วยเรื่องของการย่อย แล้วก็การปรับสมดุลในกระเพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยช่วยกันก็คือตัวนี้ มีประสิทธิภาพโดยตรงในการดีท็อกวิธีกินกินยังไง ก็จริงๆแล้วใส่แคปซูลก็ได้นะคะ ใส่เวจจี้แคปซูลวันละสองเม็ดหนึ่งเม็ดอาหารเช้าหนึ่งเม็ดอาหารเย็นวันละสองเม็ดหรือว่าถ้ามันแบบเอ้ยไม่สะดวกไม่มีเวจจี้แคปซูลทำยังไงหยดใส่ น้ำชาก็ได้ค่ะชาชาน้ำผึ้งมันจะมีกลิ่นแบบ ส้มๆอ่ะส้มๆนิดนึงเนาะมันกินยากไหมมันกินไม่ยากแต่มันจะออกจะแบบเฝื่อนๆนิดนึงนะก็ใส่กับชาค่ะชามะนาวแล้วก็หยดอันนี้ลงไปก็ไม่ต้องใส่แคปซูลก็ทานหนึ่งหยดเช้าเย็นหรือว่าไม่ทานชาไม่ทานชายังไงดีไม่ทานชาน้ำผลไม้ก็ได้นะคะน้ำส้มก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆมันมีมันเป็น citric เพราะว่ามันมาจากเปลือกส้มมันก็มี citric เพราะฉะนั้นมันก็เข้ากับพวก citric ได้ดีพวกส้มอะไรพวกนี้ค่ะก็หยดในน้ำส้มน้ำแอปเปิลอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ทานเช้าเย็นหรือไม่ยังยากไปใช่ไหมมันมีเป็นแบบว่าแคปซูลสำเร็จอะค่ะ ใช้ชื่อเดียวกันนะคะ Zendocrine เหมือนกันแต่ว่า มันมาเป็น softgel อะค่ะมันมาเป็น softgel ก็คือกินได้เลยวันละ หนึ่งเม็ดเช้าเย็นก็คือวันละสองเม็ดมันจะช่วยอะไรลองกินคือแบบถ้าไม่แน่ใจลองกินสักเดือนหนึ่งอันนี้พี่ปอก็เริ่มกินแล้วนะคะโดยใช้ขวดนี้มันจะช่วยล้างแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานมากขึ้นเพราะว่าตับกับไตเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ก็ต้องกินประมาณเดือนนึงเนี่ยเราก็จะเห็นผลแตกต่าง แนะนำมากๆสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มาเยอะค่ะ มันจำเป็นมากเลยเวลามันสะสมแล้วตับไตเราใช้ไม่ดีเนี่ยมันจำเป็นมากที่เราจะต้องดีท็อกตับสำหรับคนที่กินพวกชอบกินของทอดของมัน ก็นำตัวนี้นะคะ Zendocrine มันใช้ดีมากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบเป็นขวดแบบนี้มีเป็นแบบ softgel ขายเป็นกระปุกก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพแล้วก็อันนี้มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ คือพี่พอเนี่ยชอบ doTERRA น้ำมันหอมระเหยตรงที่มันสกัดมาจากธรรมชาติแล้วความรู้พวกนี้มันมีการวิจัยในห้องแลบแล้วก็มีเป็นตำรับตำรายาที่สืบทอดต่อกัน พี่ปอก็ทำธุรกิจ doTERRA ซึ่งนอกจากน้ำมันหอมระเหยก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น supplement บำรุงร่างกายอีกหลายๆตัวด้วย ใช้แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น แล้วก็เลยอยากบอกต่อถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะยังไงฝากกด subscribe ให้วันนี้ด้วยจะเป็นกำลังใจมากๆเลย แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ